ลิงหนึ่งใส่พลัง สี่สิบ dunk สี่สิบ รวมถึงใส่ dunk พันแกร่ง dunk รอดมือเซนมากน้อยแค่ไหนครับเอ่อตอนนี้อย่า rune dunk อ่ะใช้กับลิงไม่ได้ลิงหนึ่งอ่ะใช้ไม่ดีแล้วนะครับอ่าไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้แต่ใช้ไม่ดีแล้วนะครับเห็นผลน้อยมากๆต้องรอ rune level แปดเข้านะครับมันจะมีคนที่อยู่เซิร์ฟจีนบางคนเขายังใช้ rune dunk อยู่นะครับเป็น dunk แบบ rune level แปดเลยนะครับก็ น่าจะมีการปรับ patch อีกปรับ patch อีกเกี่ยวกับการบล็อกอะไรพวกนี้ตอนนี้เซิร์ฟซีอ่ะเขาปรับ patch ให้การบล็อกง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้น โอเคนะ ปรับ patch ให้ง่ายขึ้นแล้วคราวนี้ stat มันไม่ balance กับ rune dunk แล้วนะครับหมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็น พี จี เอส จี นะครับจะไม่สามารถตบลูก dunk ได้เลยถ้าตัวละครตัวละครที่ใส่ rune dunk เนี่ยมีค่า dunk ที่สูงเหมือนคิโยตะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมีค่า dunk ที่สูงพอใส่ rune dunk เข้าไปแล้วนะครับมันจะเป็นช่องตบมันจะเหลือแบบ เหลือแบบสมมุติว่าช่องตบหนึ่งวิใช่ป่ะใส่ rune dunk เข้าไปช่องตบจะเหลือ ศูนย์จุดห้า วินาทีอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะอันเนี้ยพวก พี จี คราวเนี้ยจะ พี จี จะตบไม่ได้เลยก็คือไม่มีช่องตบช่องตบอาจจะเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาทีอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบตบไม่โดนเลยนะครับไอ rune dunk นะอันนี้ประโยชน์ของ rune dunk นะครับประโยชน์ของ rune ใหญ่ dunk พันแกร่งคือมีโอกาสติดชนล้มนะครับซึ่งคิโยตะร่างแรกไม่มีค่าชนล้มรู้สึกว่าค่าค่า dunk มันอ่ะจะไม่มี พรสวรรค์ support ชนล้มถ้าพี่จำผิดขออภัยนะพี่จำได้ว่ามันไม่มีนะครับเท่ากับว่ามีแค่ rune อย่างเดียวที่เป็น ชนล้มแล้วก็มี rune เล็กใส่ rune rune สีเขียวใช่ไหมบวกชนล้มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมกับ rune dunk dunk ไอ้พันแกร่งอีก หกเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ dunk สิบครั้งติดแค่ครั้งเดียวนะครับในการชนล้มนะครับเกมหนึ่ง dunk ได้สิบครั้งก็โคตรจะเยอะแล้วนะครับจบเกมแล้วชนล้มแค่ครั้งเดียวคุ้มไหมล่ะก็ลองดูนะครับเป็นโอกาสติดนะเป็นโอกาสติดนะครับแต่ถ้าใส่กับ rune ใส่กับตัวละครคิโยตะสมมตินะครับแล้วมันไม่มีพรสวรรค์ด้านชนล้มไปเจอเซนเตอร์ที่เขามีการชนล้ม เซนเตอร์พวกตัวใหญ่มันจะมีพรสวรรค์การชนล้มนะครับ ตัวละครที่ไม่มีการชนล้มก็แบบซากุสกินเฮดอย่างเงี้ยมันจะไม่มีพรสวรรค์ด้านการชนล้มเราก็จะได้ rune ตรงเนี้ยเต็มเต็ม สิบสามเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสติด สิบสามเปอร์เซ็นต์ เต็มๆแต่ถ้าเขามีการชนล้มมันก็จะหักล้างกันไปอีกแทบไม่ติดเลยบางเกมนะครับโอเคนะครับมันจะแยกกันนะครับ rune เล็กที่เป็นค่า dunk กับ rune ชนล้มมันจะแยกกันนะครับมันจะไม่เหมือนกัน rune dunk ใส่แล้วเขาจะมีโอกาสตบโดน ช่องตบมันจะเล็กลงช่องตบมันจะเล็กลงแต่ตอนนี้เขาเพิ่มขนาดช่องตบขึ้นซึ่งเราใส่ rune ไปแล้วมันก็ยังตบไม่ยากอยู่ดีนะครับยิ่งไปเจอพวก Slam Dunk ขึ้นไปช่องเขาเรียกว่าอะไรฝีมือในการบล็อกเขาก็แบบพอดีอ่ะพอดีเกรดอ่ะเป๊ะเป๊ะเลยอย่างเงี้ยให้ใส่โคตร rune dunk เขาก็ตบตรงจังหวะไงมันก็โดนทุกดอกนะครับมันไม่ใช่แบบลดโอกาสในการโดนบล็อกลงไม่ใช่นะครับมันลดช่องในการโดนบล็อกลงเอาไว้ตบเด็กได้อยู่เอาไป เล่นอาคางิสองอย่างเงี้ยใส่ rune dunk จัดเต็มใส่ชนล้มจัดเต็มนะครับเอาไปตบเด็กได้อยู่เด็กตบไม่โดนหรอกบางคนยืนให้บล็อกมันยังจะบล็อกไม่โดนเลยนะครับ ตามนี้นะครับผม แต่เอามาใช้กับอ่า Slam Dunk หรือสุดยอด Slam Dunk เนี่ยหัวบวมแน่นอนนะครับ